ฟ้าบอกว่าโลกมีสี่ส่วนก็คือโลกกลมๆอย่างนี้นะอย่างนี้ใช่ไหมพี่เดียวสี่ส่วน
ใช่ครับแล้วก็หมุนหมุนหมุน
น้ำสามส่วนน้ำสีอะไรใน
สีฟ้า
สีฟ้าฟ้า
อันนี้ก็เป็นน้ำมหาสมุทร
แล้วสีอื่นนี่ล่ะ
ก็จะเป็นพื้นดินที่มีความแตกต่างในระดับความสูง
เพื่อนๆทางบ้านอาจยังเห็นภาพไม่ชัดเดี๋ยวคลี่ออกมาดูดีกว่า
ครับ
อ้าวนี่ อันนี้ก็คือเหมือนกันแหละ นี่ใช่ไหมแต่เราคลี่มาให้ดู สีน้ำเงินน้ำเงินนี่อะไร
ทะเล
เป็นน้ำหมดเลยเยอะมากเลยนี่ประมาณนี้รู้จักวัฏจักรของน้ำกันเปล่า
รู้จัก
เอาเป็นยังไง เอางี้เดี๋ยวมีภาพไปดูพี่เดียวถือวันนี้รับงานหนักมากถือตลอดนี่มีภาพมาอธิบายพี่มจีช่วยอธิบายซิ
อันนี้ก็จะเป็นแหล่งน้ำแล้วทีนี้มันก็เป็นไอน้ำขึ้นไปมันก็เกาะกลุ่มกับเป็นเมฆเมฆรับน้ำหนักไม่ไหวก็ตกลงมาเป็นฝนฝนก็ตกมาที่แหล่งน้ำก็เลยเป็นวัฏจักร
นี่น้องๆทางบ้านเห็นไหมพี่โมจิเขาเล่าให้ฟังว่าเรื่องเป็นแบบนี้มันก็หมุนเวียนกันอย่างนี้ก็หมุนกันไปหมุนกันมาจนกลายเป็นแบบนี้
เยอะขนาดนี้
คำถามต่อไปช่วยกันน้ำที่บอกว่าเยอะๆเนี่ยในโลกนี้มีกี่ประเภทเอาพี่ฟ้าให้พี่ฟ้าก่อนพี่ฟ้าว่าไง
สอง
สองประเภทคือ
น้ำจืดกับน้ำเค็ม
น้ำจืดกับน้ำเค็มน้ำเค็มอยู่ในมหาสมุทรน้ำจืดอยู่ที่ไหนช่วยกันตอบพี่เดียวก่อน
อยู่ใต้พื้นดิน
ใต้พื้นดินในแผ่นดินนี้ข้างใต้เขาเรียกน้ำบาดาลน้ำใต้ดินเอ้าพี่ปาน
ขั้วโลกเหนือ
เป็นแบบเป็นอะไรอ่ะ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งบางคนอาจจะคิดไม่ถึงน้ำแข็งก็เป็นน้ำจืดเหมือนกันแต่ว่าน้ำแข็ง
แต่ว่ามันแข็งเปี้ย
เขาบอกว่าน้ำทั้งโลกเนี่ยนะสมมุติว่ามีน้ำอยู่100 ส่วน เป็นน้ำจืดแค่ เท่าไหร่3 ส่วน ไอ้3 ส่วนเนี่ยนะเป็นน้ำแข็งไป2 ส่วนแล้ว
เหรอ
สรุปมีน้ำจืดเท่าไหร่1 ส่วนนี่จริงๆแล้วน้ำจืดในโลกมันน้อยมากพี่เดียว
นิดเดียวเอง
งั้นเรามาชวนเพื่อนๆ ทำกิจกรรมที่ใช้น้ำอันน้อยนิดอันนี้ให้มันคุ้มค่าดีไหม
ดีครับพี่ปาน
เดี๋ยวเราทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องการใช้น้ำอย่างคุ้มค่ากันเอ้าไปทำกิจกรรมกันเลยเอาปรบมือหน่อย และกิจกรรมที่จะทำในวันนี้ก็พร้อมอยู่ข้างหน้าตรงนี้แล้วครับนี่เลยเอาเด็กๆตบมือหน่อย
กิจกรรมที่เราจะทำในวันนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการประหยัดน้ำครับพี่แปลน
ว้าว
โดยกติกามีอยู่ว่าพี่ BoxBoc จะสมมุติเหตุการณ์ขึ้นโดยเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่เด็กๆต้องไปติดเกาะเป็นเกาะกลางมหาสมุทรซึ่งมีท่านเจ้าของเกาะคนหนึ่งซึ่งมีพุงที่อ้วนใหญ่มากก็คือคนนี้นี่เอง
<laughs> โอ้เสียเลย
พร้อม
เอาถ้าเจ้าเกาะที่ผอมรูปร่างดีอยู่ไหนยกมือนี่ วันนี้น้ำจืดมีน้อยครับแต่ว่างานที่เจ้าเกาะอยากให้ทำนี่เยอะเหลือเกิน
เกียบ
มีอะไรบ้างครับคุณเจ้าเกาะ
ก็ต้องมีล้างผักด้วยเลยเอาไปทำอาหาร
มีผักด้านหน้านะครับนี่อันนี้ต้องล้างให้สะอาดนะครับเป็นผักที่เจ้าเกาะเขาเก็บมาแล้ว
อ๋อแล้วก็
นอกจากล้างผักมีอะไรอีกครับ
ต้องมีน้ำใช้ด้วยมีน้ำกิน
ต้องมีน้ำดื่มสำหรับเด็กๆที่จะรับประทานอาหารร่วมกับเจ้าเกาะนี่อยู่ในแก้วนี่
แล้วก็ต้องล้างจานด้วย
5แก้ว ล้างฝุ่นออกให้หมด
แล้วก่อนที่จะทานอาหารก็เราก็ต้องเช็ดมือ
ต้องล้างมือด้วยเหรอ
ใช่
นี่มีผ้าสำหรับเช็ดมือแต่มันเป็นผ้าแห้งๆเวลาเช็ดมือเขาต้องเช็ดด้วยผ้าที่มันชุบน้ำมาแล้วเช็ดให้สะอาดอย่างนี้
ใช่ แล้วสุดท้ายเรากินผักเราก็ต้องปลูกผักนั่นเราต้องไปรดน้ำผักตรงนู้นเลย
อ๋อไปพี่บ๊อก
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือเกาะนี้มีน้ำจืดเป็นจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเราจะมีน้ำจืดให้น้องๆแค่เพียง5 ลิตรสำหรับภารกิจต่างๆเท่านั้น
เอาดูน้ำหน่อยเยอะแค่ไหนน้ำ5 ลิตรนี่นิดเดียวอ้าวเด็กๆแยกเอาน้ำที่ต้องรับประทานหรือต้องดื่มออกมาก่อน นี่ต้องระวังดีๆเวลากรอกนะหนุ่มๆช่วยกันกรอกเวลา สื่อสารกันดีๆนะครับเวลากรอกเสร็จบอกพอหรือยังไงอย่าให้มันหกนะครับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
วินเนอร์ตอนนี้เรากำลังทำอะไรเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
เรากำลังเทน้ำใส่แก้วเพื่อจะเป็นน้ำกิน
เอาน้ำกินก่อนใช่ไหมแล้วน้ำที่เหลือจากน้ำกินเนี่ยไปทำอะไรต่อ
น่าจะเป็นน้ำใช้มากกว่า
โอเคเดี๋ยวรอน้ำใช้อ้าวไหน
ได้แล้วน้ำ 5 แก้ว
อันนี้น้ำสำหรับดื่มโอเคไหมพี่เจ้าเกาะ
โอเคเหลือ
ใช้ได้
สุดยอดผ่าน
น้ำกินผ่านเอาปรบมือให้กับตัวเอง
เหลือน้ำใช้
น้ำใช้เอาใช้ทำอะไรดีพี่ปัน
ล้างผัก
ล้างผักมั่นใจเลยทำไมถึงคิดว่าล้างผักก่อน
มันสะอาดอยู่
น้ำมันสะอาด
ก็คือน้ำมันยังสะอาดอยู่ก็ล้างของที่เราต้องกิน ใช้ได้เอาแนวความคิดนี้ใช้ได้เอากะละมังนี้ดีกว่าไป
ใหญ่
จะได้ใส่ง่าย
คำนวณดีๆนะว่าใช้ยังไง
ต้องใส่ผักเข้าไปก่อนใส่ผักเข้าไป
ถือให้
เปลี่ยนแผนครับเด็กๆเด็กๆเปลี่ยนแผนครับเอาไงดีพี่ปัน
เอากระมังมา
เอาแช่ผ้าเช็ดมือก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันจะสกปรก
ใส่น้ำก่อน เอากระมังมาแล้ว
เอาออกก่อน
โอเคไหม
มาเลย
ที่เราจะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มันเยอะ
ที่เสร็จแล้ว
โอ้เก่งมากเลยเอาเก็บไว้
แกะให้มันเป็นกีบนะแกะให้มันปิดน้ำให้ได้แกะให้เป็นกีบ
ต้องพยายามกีบ เช็ดกระมังไปเลย
ขอให้สังเกตดูกะละมังครับถึงขั้นเช็ดกะละมังเลยทีเดียว กลัวน้ำจะเปลืองขนาดนั้นเลยนะโอเคไหมฟ้าผ้าต้องเปียกนะ
เนี่ยเปียกแล้ว
โอเคใช้ได้เอาโอเคผ่านแล้วนะอันนึงเอาต่อไปทำอะไร
พัน ผักล้างผัก
เด็กๆล้างผักน้ำที่เหลือไปล้างผักกันไปดูกันครับไปดูกันครับไปล้างผักนี่
ล้างผัก ฉีก ไม่แกะผักก่อนเหรอ เจ้าเกาะขอฉีกด้วย
เทคนิคของเด็กๆนะครับเทคนิคของเขาก็คือ
พอแล้วบอกนะคะ อย่าเพิ่งยังไม่
ทำให้เป็นชิ้นเล็กๆหน่อยมันจะได้
เอาสัก 10 ปือ
ล้างได้สะอาดง่ายๆอย่างนี้นะครับ
ช่วยกันหน่อยดิ เก็บ ต้องขอฉันไหม
เพียงฉีก
เอาเดี๋ยวเสร็จผักอันไหนล้างแล้วนะ
เจออีกวิธี
เอามาใส่ในกระมังนี่
ล้างแล้วนะเสร็จแล้ว
โอ้นี่ก้อนหนึ่ง
ตอนนี้ผ่านน้ำเรียบร้อยแล้วต้องแยกน้ำกับผักออกมาใช่ไหมเพราะเราจะเอาไปทำอาหารนี่
ผักเอามาใส่ในนี้
วิธีการนี่
ผักใส่ในนี้
ทำงี้ได้ไหม
มาเนี่ย
ผักก็ยังอยู่แถมได้น้ำกลับมาอีก
ยังไม่หมดเลย
พอแล้ว
โอเค เอ้า ล้างผักสำเร็จไม่สำเร็จ
สำเร็จ
สำเร็จครับเอาปรบมือกับตัวเองยอดเยี่ยม
มากเลยครับ
นี่ผักวางไว้เลย
เอาน้ำไปรดต้นไม้
อ้าวทีนี้เรามาดูน้ำที่ยังไม่ได้ใช้มีเปล่า เอาเจ้าเกาะดูหน่อยพี่เดียว
มีเต็มแล้วครับพี่ปลัน
โอ้เยอะเหมือนกันนะเอางั้นล้างเจ้าจานที่มีฝุ่นเคลอะอันนี้ออกซิ
เอาอีกแก้วหนึ่ง
อ้าว
พร้อมแล้ว
อุ้ยเหลือเยอะแยะไม่ต้องกลัว ตอนนี้เด็กๆเขาล้างจานเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เหลือน้ำจากที่ล้างจานนี่ล้าง
เอาไปเทรวม
เอาไปรวมไว้เพื่อรอรดน้ำต้นไม้เอาไปรวม
รดน้ำต้นไม้ ยังเหลืออีก
เอาเหลือนี่น้ำเหลือ เอามาล้างมือกัน
อุ้ย
งั้นก็แปลว่าเรา
เอาล้างมือล้างมือทีละคนเดี๋ยวน้ำมัน
เจ้าของเกาะโหด
เข้าแถวเข้าแถว ล้างมือ เอาเด็กๆเช็ดมือตอนนี้นะครับเหลือน้ำที่ใช้ไปแล้วทำยังไงดี
เอามากรองแล้วก็รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้
รดน้ำต้นไม้รดไปเฉยๆเลยเหรอ
รดแล้วก็กรองต่อ
แล้วก็กรอง
รดน้ำต้นไม้กรองน้ำต่อหมายความว่าไง
ใช่ ก็น้ำจากที่เรารดน้ำมันก็ไหลลงมาเครื่องกรองแล้วก็กลายเป็นน้ำสะอาด
ไหลลงไปแล้วมันก็ไหลลง
เครื่องกรองคือเจ้านี่นะครับที่มัน มีกรวดมีทรายนี่ช่วยกรองน้ำเอาน้ำที่ใช้แล้วทั้งหมด